สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กุ้งก็จะมาตามหาตัวบอนสีปิ่นรัตน์นะคะ ที่พี่กุ้งเคยทำคลิปไปแล้วว่า เคยเลี้ยงเขาไว้นานแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็จากพี่กุ้งไป วันนี้ก็มาที่ตลาดวัดพระนอนจักรสีห์นะคะ หรือตลาดต้องชมนะคะ มาในวันเสาร์ นะคะ ก็มาในช่วงบ่ายแล้วค่ะ บ่ายสองแล้วนะคะ บ่ายสองก็พ่อค้าแม่ค้าก็เก็บของกลับกัน ไปประมาณสัก
คล้ายๆอย่างเงี้ย
10% 20% ได้ พี่กุ้งก็ เดินเลือกไม้ ซึ่งก็เจอตัว นี้นะคะ ชื่ออะไรวะ ลืม <laughs> มันกัดแดงเหมือนกัน แต่ว่าก้านเขาจะเป็นสีดำนะคะ พี่กุ้งก็ตามหาหลายๆร้าน ก็ถ่ายได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเกรงว่าจะไปติดหน้าคนอื่นเนาะ ก็จะผิดกฎหมายไปอีกอะไรเงี้ย มีตุ๊กแกค่ะ ตุ๊กแกสวยค่ะ ภารกิจตอนนี้ภารกิจในคลิปนี้นะคะ คือตามหาบอนสีที่รักนะคะ ปิ่นรัตน์นั่นเองค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถามพ่อค้าเขาบอกว่ามี แต่ไม่รู้ว่ากลับไปย่าง มันมีคนบางส่วนเขาเอามาขาย พี่กุ้งก็เดินเดินเดินหา นะคะ ก็มี ราคาดีมากๆนะคะ ช่วงนี้ใครต้องการซื้อไม้ รู้สึกตลาดที่เนี่ยราคาเนี่ยค่ะ ลูกไม้ 20 บาท มี 20 บาท 40 บาท 50 บาท นะคะ พี่กุ้งได้ ไม้ ราคาไม่แรงเลยค่ะ เก็บไว้ได้หลายตัวเลยทีเดียว เดินไปก็ถอดใจแล้วค่ะ คิดว่าไม่น่าจะได้ เดินวนๆเวียนๆ เพราะว่าพ่อค้าก็ทยอยเก็บ
หาปิ่นรัตน์อยู่ค่ะ
เราก็มาเอาบ่ายแล้วนะคะ
อันนี้น่ารักดี ขึ้นเป็นฟอร์มกอเลย
เดินชมเพลินค่ะ ชอบมาตลาดนี้นะคะ เพราะว่า มันร่มค่ะ มันร่มดูฟอร์มกอสวยมาก
เดี๋ยวหา
สอบถามได้นะคะ
มีบอนสีปิ่นรัตน์ไหมคะ
เนี่ยค่ะปิ่นรัตน์
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
ไม่เคยเห็นตัวเล็กๆจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
มันคล้ายๆไอ้นี่เลยเนาะพี่
ใช่
โอ้นี่ก้านเขียว
สวย
อย่างนี้เท่าไหร่อะคะ
ต้นละ100ค่ะ
โอ้ยจริงดิน่ารักอะ สองต้นลดไหมอะ
ขายถูกแล้วค่ะ
เจอแล้วสิ
สวย น่าจะสวยมาก
หาอยู่ค่ะ
เขาขายต้นละ200
สองกระถางมันใช่นะชัวร์
รับประกัน
เพราะเมื่อกี้เจอมาอันนี้มันก็คล้ายๆนี่ไงนี่ไงไปได้มาพี่คะดูดิ แต่ว่ามันไม่ใช่คล้ายหรอกแต่มันคล้ายกันเนาะ
อันนี้
แต่ก้านมันดำ ไม่ใช่ ดีใจเจอขออนุญาตถ่ายหน่อยเนาะ
ได้ได้ถ่ายเลยค่ะ
เจอแล้ว
หายากนะฤาษีมงคลอ่ะไม่ค่อยมีเป็นไม้เก่าโบราณ
หรออย่างนี้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ไป150หน่อยมีหน่อยมันจะออกแข้งเห็นไหม
ไหน โอ้ยไหนอะยังไงอะ
เราเลี้ยงแข้งหายตลอด
พี่ไปดู เขาขายต้นต้องหลายร้อย
ชื่ออะไรอ่ะ
ฤาษีมงคล
เหรอฤาษีมงคล
เป็นไม้แข้งโบราณเนี่ยพี่ดูถ้ามันมีแข้งมันก็แล้วแต่มันจะ
อ๋อนี่ไง
ใช่
อ๋อ
สวยสวยมาก
อืม
ต่อไปจะสีม่วงเข้มเป็นจุด
อุ้ยน่าเอา100เหรอคะ
150ค่ะต้นนี้ถ้าเอาต้นเล็ก100ยังได้
อ่ะต้นเล็กต้นเล็กต้นเล็กไหม
ได้
ก็เรา100 150
อืม
เอาต้นไหนก็ได้
นู่นก็สวยนู่นเอานู่นเนี่ย
อืม
เขียนป้ายให้หน่อยได้ไหมเห็นบอกว่าเห็นไหมคะ
ได้
present เลยเอาตามฤาษีมงคลเดี๋ยวเราจะลืม
ได้ค่ะ
อันนี้อะไรเขาอยากได้ต้นไหนพี่จะขายถูก
โอเค
เขียนให้เขาด้วยอันนั้น
พระนครเหรอ
พระนครค่ะ
พระนครเท่าไหร่อ่ะ
พระนคร101ที่แล้วก็ไก่เนี่ยไก่เศรษฐีเนี่ย
ยังอยู่ในบ้าน
ตัวเนี้ยแล้วก็ไก่มงคลเนี่ยที่หายากไม่ค่อยมีเนี่ยไก่มงคลหายากกับไก่เศรษฐี
อ๋อ
ฤาษีมงคล
ไก่มงคลเท่าไหร่ไม่รู้
ไก่มงคล150
150
แล้วก็มีต้นเล็กเดี๋ยวหนู
ยังไม่โดน อันนี้ไม่เคยเห็นไงก็เลยนะไอ้ไก่ยังพอเห็น
อันเนี้ยสวยต้นเนี้ย
เหรอมีอันไหนแบบแปลกๆอีก
ที่หนูบอกว่าไก่มงคลพี่ไปดู search ดูแล้วก็เท้าฮิรันพนาศูนย์
เหรอ
เนี่ยเท้าฮิรันเป็นไม้ป้ายหายาก
เท่าไหร่
เท้าฮิรันต้อง200ไม้ป้าย หนูขายให้เขาก็250
อันนี้อะไรไม่รู้
อันนี้บัวหิมะคล้ายกับบัวสวรรค์จะเป็นสีชมพูทั้งใบเลยต่อไปนี่ยังต้นเล็กอยู่
เราอยากได้อะไรอีกอย่างนะ โพแก้วไอ้โพอะไรสักอย่าง
โพสุภราช หรือโคอะไรคะ
โพอะไรไม่รู้โพสักอย่างใบออกโพชมพูชมพู
ที่หนูแนะนำเนี่ย
น่าเลี้ยง
เนี่ยอย่างเงี้ยไก่เนี่ยมันเนี่ยคือไก่ตัวงามคนละอย่างกันเนี่ยใบมันจะกลม
ใช่คล้ายๆไก่ตัวงาม
นี่ไม่ใช่นี่เป็นไก่มงนี่ไก่มงคลหายากไม่ค่อยมีขาย
นี่ไก่มงคล
คล้ายกันมากเลยเนาะ
100
เอาไป100ได้
อ่ะ 100เขียนให้ด้วย
คล้ายกันมากเลยเนาะ ดูมันต่างกันยังไงอ่ะ
ก็ดูใบหน้าชมพูโหนดพี่ดูหน้า
ก็นี่มันจะ อันนั้นมันจะกัดคนละอย่างกันหน่อยดูต่างอยู่กระดูกมัน
ใช่
อ๋อ
ชมพูนั่นกระดูก
ใช่
อ๋อก็ดูดูเชียว
เขียวอันนั้นล่ะเรามีเราก็เลยไม่ได้ฮือฮาเพราะมันคล้ายกันนะ
เออนี่ไง
ไหนอ่ะ
นี่ไงศิลาหุ้มทอง
อันนี้คืออะไร โอ้เบื่อศิลาหุ้มทองคนขายเล็กๆเยอะแยะ
อันนี้นางพิ้วอันนี้
นางพิ้วมีแล้ว
นางพิ้วมีแล้วไก่เศรษฐีมียังคะ
ค่ะ ยังแต่ตระกูลไก่มัน
ไก่เศรษฐี
มีแล้วเนี่ย
แต่ไก่เศรษฐีเนี่ย
ไม่รู้จำไม่ได้ฮะ
ไก่เศรษฐีเนี่ยก็หายาก
อืม
สวยหน้ามันจะแบบหยักเป็นสีนี้เลยสวยใบอ่ะเต็มใบอ่ะ
อืม อืม
นี่มีนกสดาอยู่นะคะ
อ๋อ
ตัวนี้
อ๋อมีน่าจะมีแล้วประมาณ
แล้วด่างเกยชัยมีอย่างเป็นไม้เก่า
เหรอ
มันจะสวย
ต้องถามเขาอ่ะบางครั้ง
เนี่ยต้นละ 50 ไม้หนูเอง
ไม่มีไก่ในไข่ไม่มี
ด่างเกยชัย
เหรอ50 บาท
เนี่ยเหรอ
เอา50พอไม้ตัวเอง
มันต ว่าหน้าตาเหมือนกันเลยดู
คนละอย่างอันนี้มันแข้ง
คนละอย่าง
อันนี้ 50 บาทเอาไป
อันนี้
อ๋อ
ดิด่างเกยชัย
อุ๊ยอ้าวแบตหมด
ด่างเกยชัย
เอามือถือมาปะแล้วอันนี้คืออะไร
อันนั้นคือธิดาแม่กอง
เท่าไหร่อ่ะ
เอาไป100
เอา
สวย
ใช่
เนี่ยด่างใจชายนี่ก็ไม่ค่อยมี
เพราะไม่ได้มือถือมาใช่ไหม
เอามา
แล้วก็ไอ้นี่ดวงอมพรนะพี่
ดู โต
ดวง
เฮ้ยจริงเหรอดวงพรเท่าไหร่อ่ะ
แต่ดวงพรต้องขอ150หนูขายตั้ง300
100ให้เราดิ
พี่ขอให้หนูสักต้นเถอะดวงพร
อุ้ยเนี่ย
จริง
ถ้าขออีกต้นก็จะได้เอาอีนี่อีกสักต้นนึง
ก็ต้น50ขอดวงพร150ก็แล้วกัน
คือเขาทำเขาเลี้ยงสวยมาทั้งนั้นเลยเนี่ย
3,900
นี่
เจ้าปอแก้วเท่าไหร่นะ
วันนี้น้องเพชรสวยมาก
แก้ว3,900วันนี้เราเพชรต้นเล็กก็มีนะพี่
ค่ะสำหรับวันนี้พี่กุ้งก็ทำภารกิจสำเร็จนะคะ ตามหาบอนสีที่รักปิ่นรัตน์นะคะ ได้เรียบร้อยแล้วบอนสีปิ่นรัตน์พี่กุ้งก็ได้มาทั้งหมด 3 กระถางนะคะ ในตลาดนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเลี้ยงแล้วก็ เวลาเขาได้ฟอร์มสวยๆแล้วก็เดี๋ยวถ่ายแล้วก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ และเดี๋ยวเจอกันภารกิจหน้าว่าเราจะตามหาบอนสีใน รูปแบบไหนอีกนะคะ สวัสดีค่ะ